มาค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บมัลเบอรี่ เต็มต้นเลยมัลเบอรี่ อะไรนะ ต้นอันนี้ก็มีนะ โอ้ อันนี้ก็คือต้น มะขามป้อม องุ่นบราซิลก็มีนะคะ แต่ยังไม่ออกลูก <laughs> มาดูหม่อนค่ะ มัลเบอรี่ เต็มต้นเลย มีแต่อันแดงๆ โอ้ย อันนี้สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ มัลเบอรี่สุกแล้ว อืม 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 อร่อย มีด้วยกันสองต้น กินก่อน อืม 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 <laughs> ไม่มีคำอธิบายใดๆ มีแต่ อืม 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 โอ้ย เสียงเอียง อืม อาคาวก็มี อืม หวาน <laughs> อืม สองต้นกำลังสุก อืม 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 กินก่อนแล้วกันค่อยเก็บ เก็บกิน อืม อย่างเยอะ มาค่ะ เก็บมัลเบอรี่กินกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ